จ้า ผานกเค้าบ้านเฮา สวัสดีจ้าพี่น้อง กะกำลังเอากิ่งไผ่ที่มันนั่นถืกลมเนาะ พาดใส่คอกไก่จ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นไปตัดมันลงมาเนาะจ้า ก่อนที่สิค่ำเนาะ แฟนกำลังเลิกงานมาเนาะจ้า เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดให้ ฮะ เออ กิ่งที่เหยียบแล้วนี่บอกแล้วว่าสามกิ่ง ก็ตัดใกล้ๆ มือหน่อยสิ จะได้ไม่ต้องเอื้อมไกล
ใกล้มาเลย มันจะดีดใส่เนาะ
อ๋อ เพิ่นสิดีดใส่แล้วกัน ก็ต้องระวังเด้อพี่น้อง กับความสูงก็ประมาณ 5 เมตรอยู่เด้อจ้ะ ขึ้นไปเทิงกอไผ่เนาะ อันหน่อไม้ไผ่ตงลืมแล้งเด้อพี่น้อง ที่ว่าผานกเค้าบ้านเฮาว่าหน้าแล้งสิตอนนั้น เอาไว้ถ้าขายเด้อจ้ะ หน่อเพิ่นก็หน่อใหญ่เนาะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็อย่างแซ่บเลยเด้อพี่น้อง ถือว่าเป็นหน่อไม้ที่แซ่บเลยจ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็กรอบดีเด้อจ้ะ ก็เลยว่าสิตอนกิ่งไว้ ถ้ามีผู้ใดอยากได้จั่งซี้เนาะจ้ะ แต่ก็บ่ทันได้มีเวลาเทื่อเนาะจ้ะ ร้อนเบิดหน้าหน่อไม้ภูพุ้นละจ้ะ น้องชายซื้อมาแล้วก็เอามาซำไว้เนาะจ้ะ กอใหญ่เวลาญาติๆ ไปมาจั่งซี้ก็ได้ฝากได้ต้อนกันเนาะจ้ะ ประโยชน์เพิ่นก็ได้หลายอยู่ ลำเพิ่นก็ได้ใช้ประโยชน์เนาะ แล้วก็หน่อเพิ่นนี่ก็สะใจจ้ะ เวลาเป็นของฝากของต้อน เฮ็ดหน่อไม้ส้ม แกงฮ้อนๆ ก็แซ่บพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ขมบ่เฟื่อนเนาะ แกงคราวเดียวก็ได้กินอยู่จ้ะ ฮะ
ไม่ได้เอาอีกกอนี้ลงอีกเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ มันคล้องกันอยู่พี่น้อง ถ้าเอาก็ต้องเอาลงมาหลายๆ ลมมาอีกมันก็สิฟาดใส่อีกละเธอ มันเลยเด้อพี่น้อง หลบรัศมีเพิ่นก่อน ช่วงที่เพิ่นเป็นหน่อกำลังพวมยาวเนี่ยเนาะจ้ะ เฮาบ่ได้ตัดเพิ่นไว้ ถ้าตัดไว้นี่มันก็สิแตกแขนงแล้วเฮาก็สิตอนกิ่งได้ง่ายเนาะจ้ะ ไม้ดีดพี่น้อง เลื่อยยากๆ อยู่เด้อจ้า เพราะว่ามันอยู่สูงเนาะ ใช้กำลังหลาย กำลังหาวิธีเอาลงอยู่พี่น้อง เออ ที่มือเธอนั่นแหละ เอาเลื่อยเลย อย่าไปบีบ เดี๋ยวมันจะบาดมือ ลมแฮงๆ มาก็สองรอบสามรอบแล้วเด้อจ้า ที่บ้านได้เคลียร์ออกจากคอกไก่เนาะ แต่ถ้าบ่มีต้นไผ่นี่ก็คือสิลมแฮงกว่านี้เด้อจ้า เพราะว่าไผ่นี่เพิ่นก็ซ่อยต้านลมได้เนาะ โอ้ ลงแล้วพี่น้อง โอ้ เรียบร้อย ลงแล้วจ้ะ โอ้ สามกิ่ง เดี๋ยวสิได้ไปดันทางพุ้นอีกจ้ะ เพราะข้างหลังคาคอกไก่อยู่แล้ว ค่อยๆ ลงมาเด้อ ยันลงซอยจ้ะ สั้นข้างดึงยาก น่าจะไม่ติดแล้วแหละ พูดถึง ฮะ ลงมา พลังงานปีน หน่อไม้อันแหลมๆ ทางเจ็บเด้อ ขาเด้อ ผู้ชายก็สิปีนได้เนาะจ้ะ ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิปีนบ่ได้ดอก เบิ่งทรงแล้ว โอ้ย ยอมแพ้ ต้องรอเพิ่นเลิกงาน 5 โมงมาจ้ะ เพราะว่าประมาณบ่าย เที่ยง เที่ยงบ่ายเนาะจ้ะ เริ่มลมมา ค่อยๆ เธอมันลื่นเลย อ้าว ลงได้แล้วบาดนี้ เออ ไปจ้า ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวถ้าจั่งใดก็ เดี๋ยวสิไปพากันไปลากกิ่งไผ่เด้อจ้า จ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า